โรคภูมิแพ้กำเริบจนทนไม่ได้ หมอก็คอยหนีจากกรุงเทพไป พี่เลือกมาจังหวัดนี้เพราะเห็นว่าอากาศดีกว่าที่ใด
แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว ผู้ชายจากกรุงเทพดูน่ากลัวทุกคน สาวๆในจังหวัดนี้ซื่อๆแต่ไม่ทันทีหรอกนะ ไม่ได้มาเพื่อลวงใครใช่ไหม
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายที่สูดดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่เมื่อเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน
ซื้อพี่ให้ดีเลยอย่าทิ้งน้องไป
ซื้อพี่ให้เลยแล้วขออยู่ยาวให้ได้พี่รักในจังหวัดนี้รักษาใจให้พี่ทั้งสองเรา
แล้วผู้หญิงที่กรุงเทพจะว่าไง
เธอเหล่านั้นจิตใจสูญน้องไม่ได้
เขาสวยกันจังให้เจอ
เพราะศัลยกรรมโลกหน้า อย่าไปสนใจ ความงามจริงๆ มันออกจากข้างใน เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมาย พี่สูดดมเข้าไป ร่างกายก็เหม็นขี้แห ผู้หญิงที่กรุงเทพฯก็อันตราย เพราะพวกเธอหลายใจ หัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้น ฉันสุขใจเหลือเกิน ขอร้องให้เธออย่าเมิน ช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้ ถ้าไม่ได้มาหลอก น้องก็เต็มใจจะรักกัน
พี่ไม่ได้มาหลอก รักของเราจะคงอยู่แสนนาน โซโล่
โอ้ เฮ้ย โอ้ แสบมาก เดี๋ยว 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 นอน นอน ฮู้ก่อไปตี้ไหนมาฮู้ก่อ ลุกกรุงเทพฯมา
เอ้า
ลุกกรุงเทพฯมา หนีลุกกรุงเทพฯมา บ่าเดี่ยวเนี่ย
กรุงเทพฯเป๋นหยังถึงหนีมาได้
โอ้โธ่
น้ำท่วม
น้ำท่วมกะ จะบ้าเหรอ พายุเฮอริเคน
จะบ้าเลย มันอยู่ตางปู๊น
เอา
นี่มันประเทศไทย
เอาประเทศไทย ผมรักเมืองไทย เราอยู่เมืองไทยตั้งนานหลายปี
คนละเพลง
อ๋อ คนละเพลงอ่ะ โอ้ หนีลุกกรุงเทพฯมา ผ่อกระเป๋ากะ ลูกอาสาบ้านเนี่ย โอ้ ขอหมอนแกนสัตว์อื่นก็เพราะ โอ้ย วันนี้
หูดังมันจะแดงนะ จริงเลยนี่นะ
แพ้ แพ้เนาะ แพ้เนาะ แต่คืนหูดังกะแดง
นี่เหรอ
สูบ ดมกาวอะ
ว่าไปเลย
หูดัง เฟด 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 เชียว
ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้น ฉันสุขใจเหลือเกิน ขอร้องให้เธออย่าเมิน ช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้ ถ้าไม่ได้มาหลอก น้องก็เต็มใจจะรักกัน
พี่ไม่ได้มาหลอก รักของเราจะคงอยู่แสนนาน เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมาย พี่สูดดมเข้าไป ร่างกายพี่เหม็นขี้แห ผู้หญิงที่กรุงเทพฯก็อันตราย เพราะพวกเธอหลายใจ หัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้น ฉันสุขใจเหลือเกิน ขอร้องให้เธออย่าเมิน ช่วยรักษาใจ
พี่จ๋ารัก ปีโท ถ้าไม่ได้มาหลอก น้องก็เต็มใจจะรักกัน
พี่ไม่ได้มาหลอก รักของเราจะคงอยู่แสนนาน พี่ไม่ได้มาหลอก รักของเราจะคงอยู่แสนนาน
จบแล้ว จบแล้ว
เอา ขอบคุณครับผม สำหรับวันนี้แลงแล้ว แลงแล้ว เดี๋ยวจะอาบน้ำไปเยียะก๋านแล้ว
เยียะก๋าน วันนี้ที่ไหนครับ
วันนี้ที่เดิมครับ สวนหลวงที่เดิมนะครับ ครับผม ไปปะกั๋นใหม่นะครับเนอะ โชคดีมีชัยครับผม สวัสดีครับ เนี่ย วันหน้าแง่ว ไปบอกบ่หื้อกด กดหยัง
ไม่กด ยังไม่ได้กด
โจ๊ะ